ผู้บ่าววัง
อืม
นี่นะผมเบิ่ง โอ้ยเจ้าก็เอาออกจากถุงเนี้ย ตองปานเสียนตอง
<laughs>
ตองอยู่ไกลๆพุ่นนะ
ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่และภรรยา ป๊าป๊านะจ๊ะ
งามเนาะ
เฮ็ดได้อีก2ถุง
ข่อยเอาปลาตัวยาวกับปลาตัวสั้นไว้แต่คนละถุงด้วยแม่
อืม อืม
เอามันก็มีตัวยาวตัวสั้นเด้ล่ะ
คนละยี่ห้อ คนละยี่ห้อ
เออ
คนละชนิด
พอตะเที่ยง
หือ
เขาอันเรียนเขานั่นเนาะภาคอีสาน
อืม
ตัวยาวนะอีกตัวนึงน่ะพี่น้อย
เขา เขามี
แต่
นั่นแหละเออ
ห่วงหวงเขาว่าแต่
เออล่ะ
เป็นล้านเขาก็บ่ขาย
นี่หยังล่ะ
ไงอันนั้นเราได้
นี่หยัง
หลวงปู่สวง
หือ
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
เทวดาเดินดิน
เป็นเรือ
มันศักดิ์สิทธิ์ขนาดเด้อหลวงปู่สวง
ปู่สวงนี่อยู่นี่บ่แม่นหรือ
คนตายก็โดนแล้ว
ปู่สวงอยู่ทางเลยนี่บ่แม่นบ่
สิแม่นละมั้ง
ปู่สวง
แต่บางคนก็ได้รูปรอเพิ่นน่ะ
บ่ซุมื้อนี้พระมันปลอมหลาย
อืม